เปิดประตูสะบัดหน้า อยากคิดว่าเดี๋ยวจะขี้หนู ต้นพริกเรามีพริกเยอะเลยดู
อ๋อ
ว้าวปกติหนูหาพริกไม่เจอเลยสักอันหนึ่ง แต่ตอนนี้โอ้โหมีพริกเยอะมาก เปิดไง แม่ถือไว้ มันมีมดแม่ มันมีมด มีมดอยู่ แม่จะให้คนนี้มันกินมดเหรอ ฮะ แม่ไปล้าง
มันกินได้นิดหน่อย
เนี่ยมันมีมดออกไป เอาอีกไหมแม่ เข้าดีหน่อยหอม พอยัง แม่ใส่ไว้ซิงล้างถ้ามันหมดแล้วใส่ไว้ซิงล้างจานใช่ไหมแม่ แม่มันเหลือกล่องเดียวแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเอามาใหม่
ตรงโรงเรียนเนี่ย โอ้ แกะยังไงอะแกะหน่อย
เนี่ยเอานิ้วจิ้มแล้วก็
หนูไม่มีนิ้วหนูไม่มีเล็บ อย่า อย่าพึ่ง
อืม
แม่อย่าพึ่งระวังโอลิข้าวอยู่นี่ โอลิมันกินมดได้ด้วยเหรอแม่ มีมดแดงนะ
ม กินได้มดตัวนิดเดียวใช่ค่ะ
มดแดง กลัวมันไปกัดท้องโอลิฟ
<laughs>
อยาก ใส่โอลิฟอยู่ แดง เอาข้าวล่อไปให้มันมันจะได้เข้ากิน ข้าว ฟิว มันไม่สำเร็จอ่ะ เรียบร้อยเสร็จ